ไปไม่เป็น พาอยู่กิน เจ็ด ปีเกือบได้พีทเป็นสามี ชีวิตล่าสุดบี วัลวิภา อดีตนางเอกดังในวัย ห้าสิบ ปี อยู่ลำพังหลังชวดตำแหน่งสะใภ้ ทองเจือ สำหรับดาราและนางแบบชื่อดังในยุคอดีต บี วัลวิภา โยคะกุล ชื่อวัลวิภา โยคะกุล ชื่อเล่นบี พื้นเพเป็นคนกรุงเทพมหานคร เกิดที่โรงพยาบาลหญิง บิดาทำงานธนาคารออมสิน มารดาเป็นแม่บ้าน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคนรวมตนเอง และพี่น้องต่างบิดามารดาสี่คน บิดาและมารดาหย่าร้างตั้งแต่เธอยังเล็ก แจ้งเกิดจากการแสดงกับค่ายกันตนาเรื่อง กว่าจะสวมหมวกขาว หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานในวงการบันเทิงมากขึ้น ทั้งถ่ายแบบ มิวสิกวิดีโอ งานแสดงและงานโฆษณา ตอนนี้เธออยู่ในวัย ห้าสิบ ปีแล้ว ยังดูสวยเหมือนเดิม ผลงานที่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดในชีวิตวงการบันเทิงของเธอ คือการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร Image ร่วมกับไมเคิล วอง ตอนนี้เธออยู่ในวัย ห้าสิบ ปีแล้ว ยังดูสวยเหมือนเดิม สาวบี วัลวิภาเคยคบกับพีท ทองเจือ แล้วย้ายไปอยู่อเมริกาด้วยกัน อยู่ที่โน่นทั้งคู่มีความสุขมาก พอย้ายกลับมาเมืองไทยทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไป จนทำให้หายจากวงการไปพักใหญ่ ซึ่งสาวบีก็ได้ออกมาเปิดใจว่า ตนช้ำรักทั้งหญิงทั้งชาย หันหน้าเข้าธรรมะ ส่วนหนุ่มพีทไม่นานก็แต่งงานกับเจงวิไลลักษณ์ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมภาพปัจจุบันของสาวบี วัลวิภา โยคะกุลกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยไม่ส่างจริงๆ ความหน้าเด็กเด้งตลอดกาลของเธอจนแทบเดาอายุไม่ถูกแล้ว